สวัสดีครับ วันนี้เรามาจับคนช้าหนึ่งนาย นั่นก็คือ S H Figuarts Kamen rider woz Ginga Finally ชื่อยาวชิบหายไปอ่านเอาเองนะครับ ตัวกล่องคงจะได้เห็นกันไปบ้างแล้ว เนื่องจากต่างประเทศได้จับกันไปบ้างแล้วนะครับ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ มีสัญลักษณ์นี้ แล้วก็ที่หน้ากล่องจะเป็นปีของ จะเรียกว่าปีของเขาเองเนาะ แล้วก็จะเป็นปีของ Kamen Rider Ginga แล้วกันนะครับ คือแบบไม่รู้ปีอะไรไง กูเป็น question mark แม่งเลยนะครับ เออ ดูรวมๆคือสวยดี เป็นสินค้า limited มาพร้อมกล่องน้ำตาล ไป เดี๋ยวไปเอาเขาออกมาจากกล่องกันดีกว่าครับผม หลังจากที่เอาเขาออกมาจากกล่องกันแล้วนะครับ เราก็จะได้เห็นว่า ตัวนี้คือข้อดีคือมันมีทั้งสามฟอร์มเบ็ดเสร็จอยู่ในตัวเดียวนะครับผมก็นะสามฟอร์มเนาะ แล้วก็มีชิ้นเปลี่ยนสำหรับเข็มขัด มีมือสองแบบแบแบบปกติกับแบแบบกลางมือนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูคู่มือกัน อ่า เนี่ยตามนั้นครับ มือสามคู่อย่างเยอะ ลูกเล่นต่างๆ การถอด ridewatch maybe rough off อ่ะน่าจะพอรู้กันอยู่แล้ว การเปลี่ยนหน้า เปลี่ยน belt part belt part นี่เดี๋ยวต้องมาพูดถึงกันสักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราไปเอาเขาออกมาจากกล่องกันครับ ครับ หลังจากที่เอาออกมาจากกล่องกันแล้วอย่างที่เห็นเลยนะครับ อย่างแรกก็คือ ผ้าเนี่ยผิวสวยมากนะครับ ไป ตัว ตัวของเขาเองนี่มีดีไซน์ที่ค่อนข้างเป็นอวกาศ คือชอบนะ ธีม ธีมดำทองตามชุดนี่นะครับ ค่อนข้างเงาสวยงามมากนะครับ แล้วก็เนี่ยสิ่งที่ชอบที่สุด ชอบตั้งแต่แรกเห็นเลยนะครับ ไม่รู้คนอื่นจะชอบไหม คือตัวไหล่เป็นเหมือนยานอวกาศ แล้วก็ตัวนี้จะเหมือนแบบยานอวกาศยิงลงมานะครับ สวยดีสวยดีนะครับ ไป แล้วก็สิ่งที่จะพูดถึงทีแรก อ่า แน่นอน ridewatch เนี่ย ลงสีมาให้ ลงสีตรงนี้มาให้ก็ถือว่าแปลกใจแล้วนะครับ ลงสีตรงนี้มาให้นะ ก็สวยงามดีนะครับ ถอดออกมาได้ เราจะพูดถึงตัว belt part กันก่อน ซึ่ง belt part เนี่ยถอดเปลี่ยนหน้าปัดหน้าจอข้างในได้นะครับ อันนี้เป็นของร่างหลักเนาะ แล้วก็จะมีของอีกสองร่าง ซึ่งถือว่า ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แต่จะโฟกัสยังไงให้เห็นแค่นั้นเองมา เนี่ยคือทำมาได้ค่อนข้างชัดมาก นึกว่าจะต้องแก้แต่ก็ไม่ต้องนะครับ ก็ดูดีอยู่ ซึ่งไอตัว belt part ตัวนี้ปุ๊บกลับมาโฟกัสก่อน belt part ตัวเนี้ยมันเป็นจริงๆมันเป็นเข็มขัดของ woz ตัวเดิมเนี่ยแหละ แปลว่า woz ตัวเดิมก็ถอดได้นะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ ไรวอต ก็ไม่ได้ติดอะไรมาเหมือนเดิม ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆแล้วถ้าคนที่มี woz ร่างหลักแล้วนะครับ แขนขาจุดขยับเนี่ยคล้ายๆกับร่างหลักทุกอย่างนั่นแหละ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่แบบว่าไม่ได้มีลูกเล่นที่ใหม่มากขนาดนั้น ลูกเล่นที่ใหม่ของเขาจริงๆก็จะอยู่ที่ตัวการเปลี่ยนฟอร์ม โดย ฟอร์มแรกของเขาก็คือกิงกะนะครับ ที่ตาจะเขียนคำว่ากิงกะเนาะ ที่หัวก็จะเป็น ไม่ตาเขียนว่ากิงกะแต่หัวทำไมมันดูเหมือนโลกจังวะ อ่ะตรงกลางจะดูเหมือนโลกเลยนะครับ กิงกะนี่หมายถึงอวกาศนะครับ ท่าไม้ตายของร่างนี้ก็จะเป็นการที่กระโดดขึ้นไป แล้วก็เปลี่ยนซีนเป็นอวกาศ แล้วก็กระโดดเตะในอวกาศประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกสองหัวที่ให้มา มา เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนให้ดูกันก่อนเลยนะครับ มา ไปปึ๊บ เข่าค่อนข้างหนาดีอยู่นะ เข่าค่อนข้างหนาดีอยู่ คิดว่าน่าจะไม่ ไม่หักง่ายมั้ง แต่ขึ้นชื่อว่าเข่ายังไงก็หักอยู่ดีแหละ อ่ะ ขอถอด ขอถอดหัวมาเลยแล้วกัน จับไม่ถนัดจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าตัวเดือยล็อกเนี่ยค่อนข้างแน่นอยู่นะ ถอดก็ระวังระวังแล้วกันนะครับ เดือยสองหลักๆก็จะอยู่ที่เข่า แล้วก็ตรงกลางหน้านะครับ ประมาณนี้ ไม่รู้มองเห็นกันไหมนะ เดี๋ยวมาใส่ให้ดูกันก่อน ปึ้ม อย่างที่เห็นครับในร่างนี้อ่ะถ้าจะเปลี่ยนให้ครบก็ต้องเปลี่ยนเข็มขัดด้วยใช่ไหม ปึ๊บ อ่ะ ติดไปก่อน อ่า ดูดีอยู่ ซึ่งในร่างนี้เนี่ยก็คือไทโยนะครับ ตาสีแดง ตัวนี้จะเป็นไทโย ไทโยนี่หมายถึงดวงอาทิตย์ อ่า ดวงอาทิตย์ ท่าไม้ตายของร่างนี้ก็จะเป็นการที่ปล่อยลำแสงแผดเผาของดวงอาทิตย์ออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า มา ส่วนอีกอันสุดท้ายนะครับ ร่างสุดท้ายที่จะพูดถึง พอมันมีแค่นี้แล้ว เขาหนาอยู่นะ ชอบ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  ไป เปลี่ยนออกก่อน ทำไมเปลี่ยนคา คาหัวไม่ได้ต้องมานั่งถอดหัวเนี่ย น่ารำคาญจุง อ่า เริ่มได้แล้วเว้ย มา หัวนี้สวยนะครับ อ่า สีฟ้าดู มันจะมีความเหลือบนะ มันจะมีความเหลือบโฟกัสนิดนึง อ่า มันจะมีความเหลือบอยู่ สวยนะครับ โดยร่างนี้ก็คือวาคุเซนะครับ ก็จะเป็นดาวเคราะห์ เป็นคำว่าดาวเคราะห์ในตัวคาตาคานะนะครับ อ่า ตรงกลางก็จะเป็นดาวอะไรสักอย่างหนึ่งมีวงแหวนนะครับ สวยดี สวยดี ร่างนี้ก็ความสามารถที่โดดเด่นก็จะเป็น ถ้าไม้ตายจะเรียกดาวตกแล้วกัน ปุ้งปังปุ้งปังบ้าง ดาวเคราะห์ที่แบบเยอะๆๆมาพุ่งใส่ศัตรูนะครับ ตามตัว เอ๊ะ ตัวนี้ยังไม่เจอตำหนินะ เห็นเขาว่าหน้าอกเจอตำหนิกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่เจอเท่าไหร่ หลักๆก็ตัวเขาเนี่ยราวๆนี้เลยครับ ไม่มีอะไรแล้ว ไม่ได้มีอาวุธ option อะไร มากมายนะ จุดขยับเราจะพูดถึงเฉพาะตรงนี้กับตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็คือคอเนี่ยมันเหมือนกับในซีรีส์แล้วนะ ในซีรีส์ก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่าปกคอเสื้อเขาค่อนข้างสูงนะครับ มุมก้มก็คือชนแล้วเนี่ยชนชนลำตัวแล้ว แทบจะก้มไม่ได้แล้วกันนะครับ ต้องก้มลำตัวช่วยเอาใช่ไหม ปึง อ่า แล้วก็มุมหันถ้าลำตัวตรงนะ มุมหัน แค่นี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า นี่ช่วยแล้วนะ มุมเงย อ่ะ มุมเงยดีอยู่ มุมเงยดีอยู่นะครับ คือหลักๆคอเขาจะดูแน่นๆ เพราะว่าปกคอเสื้อเขานั่นแหละนะครับ แล้วก็ไหล่ ไหล่นี่ด้วยความที่จอยเป็น เขาเรียกว่าอะไรดี จอยเป็นแบบฝังแกนเหล็กนะครับ แต่ว่าปักขึ้นไปข้างบน มันก็เลยจะไม่กางออกมาด้านนอกสักเท่าไหร่ ยกแขนได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนะ จริงๆอาจจะยกได้มากกว่านี้หน่อยนึง อย่างหลักงองอทรงงอศอกเนี่ยเท่าเดิมนะครับ อึ๊บ พอไปเล่นฟิกมาเวลนานๆ ฟิกอาร์ไรเดอร์จะดูดีกว่าทันที ส่วนผ้านะครับ ผ้าตัวเนี้ย ก็ทำออกมา detail ชัดดีนะครับ เสียดายอย่างเดียวที่ไม่ได้ฝังลวดอะไรมาให้ คือมัน มัน action pose อะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับผ้าแบบนี้ แต่ผ้าก็ติดกับติดกับหลังอย่างเดียวนะครับ อ่าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู นะไม่ได้ติดกับไหล่ติดกับหลังอย่างเดียวเลยก็ ก็โอเคแหละ เพราะถ้าผ้าติดกับไหล่ด้วยเวลาจะยกแขนมันก็จะลำบากนะครับ อ่ะ อย่างน้อยท่านี้เวลายกแขนก็ผ้ายังดูดีอยู่ ราวๆนี้ครับ เป็นตัว เป็นอีกตัวหนึ่งที่โดนพิษโควิดเนาะทำให้เข้ามาช้า แต่ก็รวมๆเนี่ยจุดขยับเหมือนเดิม ลูกเล่นอะไรเหมือนเดิม ถ้าชอบดีไซน์อวกาศก็จัดได้ครับ อันนี้พูดกันแบบเป็นกลางเลยนะว่า ถ้าไม่ได้ชื่นชอบในดีไซน์ของเขาเนี่ย จะไม่จัดก็ได้นะ ลูกเล่นมันไม่ได้ จุดขยับหรือ body อะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้ต่างกับตัวหลักมากหรอก ตัวหลักยังขยับดีกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดู action สวยๆของเขากันนะครับ ว่าเจ้านี่จะทำอะไรได้บ้าง เนาะ จุดเดียวที่ต้องระวังก็เหมือนร่างหลักนะครับ ระวังตรงนี้ถลอกนะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
伝説を知るたびごとに未知なる価値を飲み込むように手に入れる。自分らしく新しい強さを。